สวัสดีครับ ผมก๊อฟจาก golinkfx ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่รวบรวมความรู้การวิเคราะห์กราฟสำหรับทั้งมือใหม่หัดเทรดและเทรดเดอร์มืออาชีพ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นหรือว่ามองหาเทคนิคยกระดับการเทรดของคุณที่นี่มีคำตอบให้ครับ เคยเป็นกันไหมครับ อยากเทรดแต่ติดตรงที่เรามีงานประจำต้องทำธุระ ต้องขับรถ ต้องใช้เวลาอยู่กับครอบครัว จนไม่มีโอกาสนั่งเฝ้ากราฟทั้งวัน หลายคนที่เริ่มเทรดมักจะคิดว่าการนั่งจ้องหน้าจอตลอดเวลา คอยลุ้นแท่งเทียนขึ้นลง สุดท้ายทั้งเหนื่อยทั้งเครียด บางทีก็เสียโอกาสเพราะกดช้าไป หรือใจร้อนเข้าเร็วเกินไป จริงๆ แล้วการเทรดไม่จำเป็นต้องเฝ้าหน้าจอทั้งวันนะครับ มีระบบที่ออกแบบมาเพื่อคนที่ไม่มีเวลา หรือคนที่อยากให้ตลาดทำงานแทนเรา โดยที่เราแค่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้า วันนี้ผมจะพามารู้จักกับระบบที่เรียกว่า Donchian Channel ร่วมกับ Buy Stop และ Sell Stop ซึ่งหลักการมันง่ายมาก ๆ คือเราจะใช้เส้น Donchian Channel หาแนวรับแนวต้านล่าสุด แล้วตั้งคำสั่งรอไว้ ถ้าราคาเบรกจริง ระบบจะพาเราเข้าเทรดทันที โดยไม่ต้องมานั่งกด ไม่ต้องลุ้นแท่งเทียนตลอดวัน พูดง่าย ๆ นี่ก็คือหนึ่งในระบบไม่เฝ้ากราฟที่ทำให้คุณยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ก็ไม่พลาดโอกาสทำกำไรจากตลาดครับ เราจะมาเริ่มต้นจากการทำความรู้จัก Donchian Channel ก่อน หลังจากนั้นเราจะไปดูหลักการตั้ง Buy Stop Sell Stop การใช้ Stop Loss และ Take Profit การจัดการเงินและ Lot Workflow การไม่เฝ้ากราฟ และฟิลเตอร์และข้อผิดพลาด เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Indicator Donchian Channel กันก่อนนะครับ มันคือเส้นที่วัดจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของช่วง N แท่งล่าสุด เช่น ยี่สิบ แท่ง เส้นบนก็จะเป็นราคาสูงสุดใน ยี่สิบ แท่งนั่นเอง ส่วนเส้นล่างก็จะเป็นราคาต่ำสุดใน ยี่สิบ แท่ง ข้อดีคือมันจะช่วยให้เราเห็นกรอบราคาที่ตลาดวิ่งอยู่อย่างชัดเจน และพอราคาเบรกออกนอกกรอบ นั่นคือสัญญาณของการเริ่มต้นเทรนด์ใหม่ครับ ระบบนี้ใช้แนวคิดง่าย ๆ เลยนะครับ คือรอให้แท่งเทียนปิดตัวของ Donchian Channel เนี่ยเขาก็จะคำนวณจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดใหม่ที่เราเห็นเป็นเส้นแบบนี้นะ ซึ่งเส้นตรงนี้เนี่ยเราจะรอให้ราคามันสามารถที่จะเบรกด้านบน โดยใช้ตัวของ buy stop ตั้งทิ้งไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ หรือว่าเบรกด้านล่างเราก็จะตั้งตัวของ sell stop ไว้ และใช้หลักการตัวของ โอ ซี โอ หรือว่า one cancel order ก็คือถ้าราคาด้านใดด้านหนึ่งออเดอร์ติด เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะยกเลิกอีกฝั่งหนึ่ง ตอนที่เราเปิดออเดอร์เราจะเปิดพร้อมกันทั้งสองฝั่งเลยนะ แต่เป็นออเดอร์แบบ pending ประเภท stop นั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการก็คือตั้ง buy stop sell stop ไว้ทั้ง สอง ด้านนะ โดยตัวของทั้ง buy stop และ sell stop เนี่ยเราจะเพิ่ม buffer เข้าไปด้วย นั่นก็คือจะเป็นตัวของ เอ ที อาร์ นะครับ ส่วนมากแล้วก็ใช้ ศูนย์จุดสอง คูณ เอ ที อาร์ แล้วบวกเข้าไปสำหรับ buy stop แต่ถ้าเกิดว่าเป็น sell stop เราก็จะลบลงไป เพราะอะไร เพราะว่าการการหลอกกินตัวของ pending stop นั่นเอง ถ้าตลาดเบรกจริงเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าเทรนได้ทันที แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ตัวไส้แท่งเทียนโผล่ขึ้นมานิดนึงแบบเนี้ย ถ้าคุณไปตั้งที่เส้นพอดี มันจะโดนตัว pending ของเราและออเดอร์ก็จะเปิด และอาจจะเกิดการกลับตัวขึ้นมาได้นะ เพราะฉะนั้นต้องมี buffer อยู่ทั้ง สอง ด้านเลยนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คอนเซปต์แล้วก็ระบบเทรดคร่าวๆไปแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างการเทรดจริงให้ดูกัน วันนี้ผมจะใช้ตัวของทองคำ time frame หนึ่ง ชั่วโมง และ indicator ที่ใช้ก็คือตัวของ Donchian Channel นะ ให้คุณคลิกไปที่ indicator เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยพิมพ์คำว่า DON ครับ เราจะได้ตัวของ Donchian Channel ตัวนี้นะ คลิกเข้ามาใส่กราฟได้เลย พอเราคลิกเข้ามาใส่กราฟสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือมันจะมีเส้นตรงกลางหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เส้นด้านบนเส้นด้านล่าง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงค่าเฉลี่ยของ ยี่สิบ แท่งย้อนหลังนั่นเอง เป็นจุดสูงสุด แล้วก็จุดต่ำสุด อันนี้ก็จะเป็น indicator ตัวที่ หนึ่ง ที่เราใช้งานนะครับ ตัวที่ สอง ให้คลิกไปที่ indicator ครับ แล้วพิมพ์คำว่า เอ ที อาร์ เราจะใช้ตัวของ เอ ที อาร์ หรือว่า average true range ในการร่วมด้วยอีกตัวหนึ่งนะ average true range เนี่ยก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของราคาที่กราฟสามารถวิ่งได้ณเวลานั้นๆ เราสามารถที่จะดูค่าล่าสุดได้จากด้านขวา หรือว่าจากด้านบนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด นั่นเอง พอเราได้แบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย indicator ของเราก็จะครบแล้วนะครับ วิธีการเทรดของเราช่วงเวลาที่ใช้เทรดก็คือช่วง เจ็ดโมงเช้าลอนดอน ก่อนตลาดเปิด หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่าตัวของราคาส่วนมากก่อนที่ตลาดลอนดอนจะเปิดมักจะเป็น sideway หรือว่าเคลื่อนที่ในกรอบนะครับ ตัวของ Donchian Channel เนี่ยมันก็จะตีเส้นกรอบ sideway ตรงนั้นออกมาให้ และพอตอนตลาดลอนดอนเปิดส่วนมากแล้วมันมักจะสามารถทะลุด้านใดด้านหนึ่งไปได้ทำให้เราสามารถที่จะเข้าเทรดได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ เจ็ดโมงเช้านะครับของลอนดอนหรือว่าประมาณ สิบสี่นาฬิกาของบ้านเราเราก็เปิดกราฟขึ้นมาเลย เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้คุณดูค่าตัว Donchian Channel ทั้งด้านบนทั้งด้านล่างนะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นราคาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งราคาตรงนี้เราก็จะเอาไปบวกหรือว่าลบกับตัวของ เอ ที อาร์ นะ อย่างด้านบนเป็น สาม สาม เก้า เก้า สาม หก ห้า ตรงนี้เราก็จะบวก เอ ที อาร์ ขึ้นไป เพราะว่าเราต้องการ Sell Buy Stop อยู่ด้านบน ห้า หก สอง แปด นะครับ อันนี้ก็คือทางด้านของ Buy Stop ในส่วนของด้านล่าง Sell Stop เนี่ย เราก็จะใช้ สาม สาม เจ็ด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ตรงนี้นะ แล้วเราก็จะลบ เอ ที อาร์ นะครับ นั่นก็คือ ห้า หก สอง แปด นั่นเอง พอเราได้ค่ามาทั้งสองอันเนี่ย สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะตั้งตัวของ buy stop ไว้ด้านบนนะ มันจะเป็นค่าที่เลยตัวของ Donchian Channel ขึ้นไปหน่อย เพราะว่ามันมีในเรื่องของ เอ ที อาร์ ที่เราบวกเพิ่มเข้าไปด้วย แล้วก็จะ short ด้านล่างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ stop loss เราจะใช้ด้านบนแล้วก็ด้านล่างสวนกันแบบนี้นะ และ take profit ใช้ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เท่า อันนี้เราก็จะตั้งไว้ตอน เจ็ดโมงเช้าเลยนะครับ พอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้คุณปิดกราฟได้เลย อ่า อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณเห็นก็คือเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบ เมื่อเวลาประมาณ สิบ เมื่อเวลา เมื่อเวลาประมาณเที่ยงของลอนดอนเนี่ย ตัวของ buy stop ของเราก็จะเกิด trigger ขึ้นนะครับ นั่นก็คือ order ทางด้านของ buy stop จะเปิดเป็น order buy ละ เมื่อ order buy stop เปิดเมื่อไหร่เนี่ย ตัวที่เป็น sell stop ของเราข้างล่างให้ลบทิ้ง แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำกำไรทางด้านของขาขึ้นได้ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เท่า ถ้าคุณอยากได้มากกว่านี้คุณอาจจะตั้ง หนึ่ง ต่อ สอง ก็ได้ แต่ตัวของ stop loss ที่ผมใช้ในวันนี้เนี่ย มันจะตั้งอยู่ข้างล่าง Donchian Channel นะ เพราะฉะนั้นตัวของ stop loss ค่อนข้างที่จะไกล การที่ราคามันจะวิ่งได้ถึง หนึ่ง ต่อ สอง เนี่ย ก็จะเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ aggressive กว่านี้ คุณสามารถที่จะเปลี่ยน stop loss มาเป็นเส้นกึ่งกลางของ Donchian Channel แล้วก็ตั้ง take profit ที่ หนึ่ง ต่อ สอง ได้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างวิธีการเข้าเทรดของเรานั่นเอง และหัวใจอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าคุณจะใช้ระบบเทรดอะไรก็ตามก็คือเรื่องของ money management นะครับ ส่วนมากแล้วก็จะใช้สูตรง่ายๆก็คือความเสี่ยงไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อออเดอร์ ยกตัวอย่างเช่นคุณมีพอร์ตที่ หนึ่งหมื่น เหรียญ เสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเสี่ยง สองร้อย ยู เอส ดี นะครับ ถ้าตัวของ stop loss เราเท่ากับ ห้าสิบ pip และ pip value ก็คือ สิบ ยู เอส ดี ต่อ pip อันเนี้ยเราก็จะเข้าเทรดได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ล็อต เพื่อเสี่ยงแค่ สองร้อย สำหรับใครที่ไม่อยากที่จะคำนวณตัวของเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงเองเนี่ย ลองใช้ exness Terminal ได้นะครับ เพราะว่าเขามีเครื่องมือที่คำนวณ stop loss เป็นเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงให้เราลองใช้ดูได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูchecklist ของระบบกันนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากลองนำเทคนิคนี้ไปทดลองใช้งานจริง ผมแนะนำลองดู exness ครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ผมใช้อยู่ประจำฝากถอนง่าย มีบัญชีทดลองให้ฝึกฝีมือก่อน เหมาะทั้งมือใหม่และเทรดเดอร์จริงจัง สามารถกดดูรายละเอียดได้จากลิงก์ใต้คลิปหรือว่าในคอมเมนต์เลยนะครับ ลองฝึกจากบัญชี demo ก่อน แล้วค่อยเปิดบัญชีจริงก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่checklist กันนะครับ อันนี้ก็คือ workflow ง่ายๆสำหรับแต่ละวันสำหรับคนที่ไม่อยากจะเฝ้ากราฟนะครับ อันดับแรกสุดก็เปิดกราฟของคุณขึ้นมา แล้วก็เลือก time frame เอช หนึ่ง หรือว่า เอช สี่ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยรอแท่งปิดแล้วตั้งคำสั่ง ตัวแท่งที่ปิดส่วนมากแล้วเราก็จะใช้แค่ สอง รอบเท่านั้น นั่นก็คือช่วง สิบสี่นาฬิกากับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะ พอ สิบสี่นาฬิกาแท่งปิดปุ๊บเนี่ย ให้คุณเข้ามาดูตัวเส้น Donchian เลยว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็เอาราคาทั้งเส้นบนทั้งเส้นล่างเนี่ย เส้นล่างจะไปลบกับ เอ ที อาร์ นะครับ และเส้นบนก็จะไปบวกกับ เอ ที อาร์ ก็จะเป็นราคาทั้ง buy stop และ sell stop ของเรา เราก็สามารถที่จะตั้งไว้ได้เลย ในส่วนของ stop loss เราก็จะใช้เส้นฝั่งตรงกันข้ามตั้ง stop loss นั่นเอง ส่วน take profit ก็ใช้ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เท่า พอเราตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย คุณสามารถที่จะทิ้งไปได้เลย แต่ถ้าคุณทิ้งไปปรากฏว่าออเดอร์มันไม่เปิดทั้งสองฝั่ง ซึ่งเป็นไปได้ยากนะ แต่ถ้าออเดอร์มันไม่เปิดทั้งสองฝั่งเวลา สิบสี่นาฬิกา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาให้คุณลบออเดอร์ทิ้งทั้งสองฝั่ง แล้วก็ไปดูตัวของ Donchian Channel ตอนนั้นว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วไปตั้งตัวของ Buy Stop และ Sell Stop อีกรอบหนึ่ง หรือใครที่อยากจะเทรดสองรอบก็ได้ ก็คือตั้งรอบหนึ่ง สิบสี่นาฬิกา แล้วก็ตั้งอีกรอบหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แค่นี้คุณก็สามารถที่จะปล่อยให้ตลาดทำงานแทนคุณได้แล้วนะครับ ตัวของระบบนี้ยังเพิ่มฟิลเตอร์เข้าไปได้อีกนะครับ ยังปรับได้อีกหลากหลายรูปแบบ บางคนถ้าเกิดว่าคุณดูตัวของ exponential moving average สองร้อย เป็นแนวโน้มหลักด้วย ก็สามารถที่จะทำได้ เช่น ถ้าราคาอยู่เหนือ exponential moving average สองร้อย คุณอาจจะตั้งเฉพาะ buy stop ด้านขาขึ้นเท่านั้น หรือว่าถ้าราคาอยู่ต่ำกว่า exponential moving average สองร้อย คุณอาจจะตั้งตัวของ sell stop ด้านขาลงเท่านั้น ตัว Donchian ไม่ชอบข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงข่าวแรงเช่น Non Farm Payroll หรือว่า ซี พี ไอ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะตั้งตอน สิบสี่นาฬิกากับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งอันบนเนี่ย สิบสี่นาฬิกามันจะเป็นช่วงก่อนข่าวออกค่อนข้างที่จะนานนะ ข่าวสหรัฐส่วนมากมักจะออกประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มบ้านเรานะครับ ส่วน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาบางครั้งอาจจะมีข่าวตัวของสหรัฐบ้าง ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะพิจารณาไม่เปิดช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถ้ามีข่าวแรงๆนะครับ ก็จะเน้นไปที่ตัว Breakout ตอนลอนดอนเปิดกับตัวของ ยู เอส เปิด สอง เวลาเท่านั้น แล้วก็ระวังอย่าวางออเดอร์ก่อนแท่งปิด อย่าลืมใส่ buffer กันแท่งเทียน อย่างที่บอกว่าเราต้องรอ สิบสี่นาฬิกาปุ๊บเนี่ย แท่งเทียนมันจะปิดนะครับ เราถึงจะดูตัวของเส้น Donchian แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูสัก สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีแบบนี้ โอกาสที่เส้นราคามันจะเปลี่ยนแปลงมันก็มีค่อนข้างที่จะสูง และก็ใส่ buffer ตัวของ เอ ที อาร์ เข้าไปด้วย เพื่อกันตัวไส้เทียนมาโดนตัว buy stop และ sell stop ของเราก่อนการ break out จะเกิดขึ้นจริงๆ และที่สำคัญอย่าลืมยกเลิกออเดอร์ฝั่งตรงข้ามเมื่อออเดอร์ฝั่งหนึ่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งเปิดไปแล้วนะ เพื่อป้องกันการเข้าเทรดพร้อมกัน สอง ทางนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือระบบ Donchian Channel ร่วมกับ Buy Stop และ Sell Stop แบบเต็มๆ ที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้จริงตั้งแต่วันนี้ ข้อดีของมันคือง่ายไม่ต้องเฝ้ากราฟ และเข้ากับคนที่มีงานประจำหรือว่าไม่มีเวลานั่งเทรดตลอดเวลา ถ้ามีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง golinkfx เพื่อไม่พลาดเทคนิคการเทรดแบบเข้าใจง่าย ที่เอาไปใช้ได้จริงทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมก๊อฟจาก golinkfx ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ